ในโลกของเรือรบสมัยใหม่ที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามทั้งทางทะเลและอากาศ อินเดียได้สร้างเรือรบรุ่นใหม่ที่ทรงพลังอย่าง INS Himgiri ซึ่งเป็นหนึ่งในเรือฟริเกตชั้นนิจิรีภายใต้โครงการ P17A ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาเรือรบที่ก้าวหน้าที่สุดในเอเชีย เรือรบลำนี้ไม่เพียงแต่มีเทคโนโลยีทันสมัย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถทางวิศวกรรมและการต่อเรือของอินเดียที่พัฒนาไปอีกขั้น จุดกำเนิดแห่งโครงการ P17A โครงการ P17A คือการต่อยอดจากเรือฟริเกตชั้นชิวาลิกซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้าที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก อินเดียต้องการเรือที่มีสมรรถนะสูงขึ้น มีระบบอาวุธครบถ้วน และมีเทคโนโลยีล่องหน stealth ที่เหนือกว่าเดิมเพื่อรองรับภารกิจในศตวรรษที่ 21 INS Himgiri จึงถูกออกแบบให้เป็นหนึ่งในเรือรบที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพเรืออินเดีย การออกแบบและเทคโนโลยีล่องหน INS Himgiri ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างที่ลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ โดยใช้เทคโนโลยี stealth design เช่นพื้นผิวลาดเอียงและวัสดุพิเศษที่ช่วยลดสัญญาณเรดาร์ การออกแบบยังช่วยให้เรือเคลื่อนที่ได้อย่างเงียบและมีความสามารถในการพรางตัวจากศัตรูได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้ระบบขับเคลื่อนยังเป็นแบบ CODAG Combined Diesel and Gas ที่ช่วยให้เรือสามารถแล่นได้ทั้งความเร็วสูงและประหยัดพลังงานในเวลาเดียวกัน สมรรถนะและขนาดของเรือ INS Himgiri มีระวางขับน้ำประมาณ 6,700 ตันความยาวกว่า 149 เมตร และความเร็วสูงสุดมากกว่า 28 นอตพร้อมรัศมีปฏิบัติการที่กว้างขวาง ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งในมหาสมุทรอินเดียและทะเลลึกทั่วโลก ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในเรือเป็นแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ทำให้ลูกเรือสามารถควบคุมระบบต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยสูงสุด อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลัง INS Himgiri ติดตั้งระบบอาวุธที่หลากหลายและครบครัน เริ่มจากระบบปล่อยขีปนาวุธแนวตั้ง VLS ที่สามารถยิงขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ เช่น BARAK-8 รวมถึงขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำชนิดรุนแรงอย่างบรามอสที่มีความเร็วเหนือเสียงนอกจากนี้ยังมีปืนหลักขนาด 76 มิลลิเมตร ระบบปืนกลอัตโนมัติ CIWS สำหรับป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล รวมถึงท่อตอร์ปิโดและเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้ได้ในทุกมิติ ระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ขั้นสูง เรือ INS Himgiri ติดตั้งเรดาร์แบบ AESA Active Electronically Sky Array ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกัน ทั้งทางอากาศและทางทะเลรวมถึงระบบโซนาร์ใต้น้ำที่มีความแม่นยำสูง เพื่อใช้ในการตรวจจับเรือดำน้ำและภัยคุกคามอื่นๆ ระบบควบคุมการรบแบบอัตโนมัติยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเรือรบลำอื่นๆ ของกองทัพได้แบบเรียลไทม์ ขีดขีดขีด ความร่วมมือของอุตสาหกรรมต่อเรืออินเดีย INS Himgiri ถูกสร้างขึ้นโดย Garden Reach Shipbuilder and Engineer GRSE เมืองโกกาตาซึ่งเป็นหนึ่งในอู่ต่อเรือที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดของอินเดีย ความสำเร็จของเรือลำนี้เป็นผลจากความร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรมในประเทศและพันธมิตรด้านเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ถือเป็นตัวอย่างขององค์การพึ่งพาตนเองภายใต้นโยบาย Make in India ของรัฐบาลอินเดีย ขีดขีดขีด บทบาทและภารกิจในอนาคต INS Himgiri ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันขบวนเรือรบ การป้องกันน่านน้ำ การต่อต้านเรือดำน้ำ หรือแม้กระทั่งการปฏิบัติภารกิจในระดับนานาชาติ ร่วมกับกองทัพเรือพันธมิตร INS Himgiri จึงไม่ใช่เพียงเรือรบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังทางทะเลของอินเดียในยุคใหม่ ขีดขีดขีด สัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติ ชื่อ Himgiri แปลว่า ยอดเขาแห่งหิมะ ซึ่งสะท้อนถึงพลังความมั่นคงและความสูงส่งเช่นเดียวกับเทือกเขาหิมาลัยที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศอินเดีย INS Himgiri จึงไม่ใช่เพียงเครื่องจักรแห่งสงคราม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของชาติ ที่จะก้าวขึ้นสู่มหาอำนาจทางทะเลในอนาคต ขีดขีดขีด บทสรุป INS Himgiri คือผลลัพธ์ของเทคโนโลยีวิศวกรรมและความภาคภูมิใจของชาวอินเดียทั้งประเทศ เรือรบลำนี้ได้ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพเรืออินเดียให้ทัดเทียมกับประเทศชั้นนำ และแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จขององค์การพึ่งพาตนเองทางอุตสาหกรรมเรือรบ เมื่อ INS Himgiri แล่นไปกลางมหาสมุทรมันไม่เพียงเป็นเงาของเหล็กกล้า แต่คือสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศศักดิ์ศรีและความยิ่งใหญ่ของชาติอินเดียในโลกยุคใหม่